There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
สวัสดีครับผม ผมนกนะครับจากร้าน ที เอส Big Bike ของเฮียตี๋จัดให้ ขออนุญาตรีวิวเจ้าตัวนี้เลยอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามา
ใจเย็นใจเย็นกลืนน้ำลายก่อน
อ่ะ
กลืนน้ำลายอ้าวพูดให้ชัด
ขออนุญาตรีวิวนะครับผมรถเข้าใหม่วันนี้นะครับลำที่สอง CB650 มาดูกันเลยนะครับ
ปีอะไร
ตัวนี้ ตัวนี้รถปีสิบเจ็ดครับผม
สิบหก
อ๋อสิบหก
สิบหก
สียอดฮิตเลย
สิบหกเฟรมแดงปีสิบหกนะฮะ นะไล่ดูเลยสภาพรถดิ
ได้ดูสภาพรถโดยรวม
เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกินเกินผมว่าน่าจะเกินเลยสายกิ๊บเลย
โอ้โหใส นะปีสิบหกใสขนาดนี้
ครับผม
สีเดิมโรงงาน สีนี่เนียนๆ
เนียน
ครอบถังคาร์บอนเต็มใบ
ครอบถังเต็มใบ
นะ
นะครับ
เครื่อง โอ้โหสวยใสไร้ตำหนิ
ไม่มีตำหนิเลย
slip-on นะใบคาร์บอน เกียร์โยง อาร์ เอส วี โอ้โห
ท้ายสั้นพับได้
ท้ายสั้นพับได้อ่าก็มาไฟลงไฟเลี้ยวครบตาแมว
ครบหมด
ยางยางใหม่อีกแล้วลอสโซ่ทู
ใหม่โอ้โห
นะ
ดูได้เลยว่าใหม่มันแค่ไหน ใช้กันนี่ยาวๆนะผมบอกเลย ยาวไม่ต้องเปลี่ยน นะครับโซ่สเตอร์เต็มเต็มใช้ยาวๆ
สีนี่เงานะ
เงาวิ้งเลยดูสิ
ฉ่ำเลยนะ
แม่ แม่
โอ้
โอ้พระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
บีบสิวนิดนึง
บีบสิว
เงาเหลือเกิน
โอ้โห
แม่เจ้าช่วยมาดูไม้เจ้าคันนี้กันนะครับ
อ่ะ
ไม้เจ้าคันนี้อยู่ที่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เยอะไหมถือว่าเยอะไหม
ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับรถปีสิบหกนะครับผม
อืม
เอาง่ายๆคือเจ้าของเขาใช้บ้างไม่ใช้บ้างอ่ะ นะครับผม
ใช้ถือเคสถือเคส
ฮะ อะไรนะ
ถือเคสใช้เฉพาะวันไหน
อ๋อถือ ใช้เฉพาะ วันพระวันพระวันพระอันนี้วันพระ
ใช้เฉพาะวัน
วันพระ ออกวันพระเดียว
เออ อ้าวฟังเสียงฮะ
เอาฟังเสียงเลยนะครับผม
ขอรอบตัดก่อนรอบตัด
เงี้ยน เงี้ยน
ไอ้น้ำนะไอ้น้ำที่ออกมานี่คือไอ้น้ำ
น้ำน้ำครับเมื่อกี้ผมล้างครับฉีดเข้าท่อ
โอ้โห
ลั่นๆแบบนี้
ชิวหน้าก็มีเอ้ยไม่ใช่ชิวอะไรนะ กาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำนะฮะ
กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำอีโมชั่น
บนนี่ ไล่น็อตมาแล้ว ชุดบนนี่คือไล่น็อตมาแล้ว
น็อต น็อตทอง
น็อตทองนะครับผม
นะ อ่ะโอเค
โอเค
ว่าไงตามสโลแกน
ตามสโลแกนเฮียบอกว่าราคาโจรอีกแล้ว คันนี้
ปีปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว
พูดถึงปีที่แล้วอีกแล้วนะ
อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ ข้ามปีมาเองปีที่แล้วขายอยู่แสนห้ากว่า
โอ้โหแสนห้ากว่า
นี่เอาไป
นี่
ยังไง
ยังไงดี ข้ามมาห้าวันเองนะเฮีย
ห้าวันเอาไปแสนสี่เก้า
โอ้โหแสนสี่เก้าพระเจ้าช่วย อือหือ ลดไปเยอะ
นะ
ผมบอกเลยสภาพแบบนี้นะครับ ถือว่าแบบสภาพเนียนๆงี้เครื่องสวยมาก นะครับ ช้าอดหมดจริงๆผมบอกเลย
อ้าวแสนสี่เก้าสโลแกนเดิมนะราคาโจรเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สองนะโทรหรือแชทก็ได้นะครับ
สี่สอง ใช่
สำหรับ คนที่ถามมาใน YouTube เนี่ยถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ลงรายละเอียดว่าช่องทางการติดต่อไว้
อ่ะ
เรามีลิงก์
เรามีลิงก์ครับลิงก์
เรามีลิงก์ทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ในรายละเอียดเพิ่มเติม
ใช่ครับผม ครับผม
นะกดเข้าไปดูปุ๊บ
กดเข้าไปดูกิ๊ก
เจอเลยกด
เจอเลย
กดลิงก์เข้าเฟซทันที
รายละเอียดทุกอย่าง นะครับอยู่ในนั้นเลยนะครับ
นะ โอเคก็ไปก่อนเดี๋ยวมีอีกหลายคัน
มีหลายคัน
ต้องไปไหนต่อล้างรถต่อ
ไปล้างรถต่อนู่นยังรอคิวล้างอยู่ นะครับ
นะ
เดี๋ยวล้างรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมารีวิวอีก โอเคสำหรับวันนี้บายบาย